ก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับนะ ก็ขอแก้มือนะครับเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย พอดีมีเสียงรบกวนนะ เสียงเพลงเข้ามาแต่เสียงอย่างอื่นไม่เลยแต่เสียงเพลงมันผิดกฎ ก็ฝาก FC ด้วยนะ ครับ เช้าๆผมอยากจะมาไลฟ์สด ข่าวสารต่างๆที่ มีผลกระทบ ต่อสังคมเรานะครับ โดยเฉพาะชายแดนเขมรนะ ชายแดนเขมรนี่ก็ ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ทหารไทยบาดเจ็บ ขาขาด ก็ โอ้น่าสงสารนะครับ ประเทศเขมรเนี่ย ก็ยัง ลิ้นกับฟันนะครับ ยังทะเลาะกันอยู่ คือ ผมเองเนี่ย ประเทศไทยเราก็อดทนอดกลั้นนะอดมา แต่ในความคิดของผมเนี่ย ถ้าหากยังไม่สงบจริงๆ มันควรจะให้เด็ดขาดกว่านี้ จะถล่มก็ถล่มกันไปเลยนะครับ ครับ เมื่อเช้าพวกผมไลฟ์สดก็ ครับ ตอนนี้มาคุยกันนะครับ สังคม จะอยู่ง่ายหรืออยู่ยาก เราก็ต้องรีบปรับตัวนะครับโลกมันเปลี่ยนแปลงเสมอ ก็ฝากไปด้วยนะ วันนี้ ผมมีที่ดิน <laughs> บอก มีที่ดินจะขายนะครับ ก็ มีอยู่หลายแปลงนะครับอย่างที่ผมบอกเอาสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามานะเกี่ยวกับสวัสดีนะครับนะ ก็ วันนี้มาคุยกันเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็สภาวะปัจจุบันเศรษฐกิจเป็นยังไง สังคมเป็นยังไง เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ พอมันเปลี่ยนแปลงมันก็ เราก็ต้องพัฒนาตาม นะ ตอนนี้ชายแดนเรา ไม่มีความสงบ ทหารไทยขาขาดอีกแล้วนายกยกเลิก ครับ ถูกแล้วผมอยากให้รัฐบาลให้เด็ดขาด ของประเทศครับ ทำอะไรมัน ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้ว ก็ถล่มให้ยกธงขาวไปเลย คุณจะร้องเรียนอะไรก็ว่าไป เราก็ ว่ากันไปตามครรลอง เพราะว่า จะไปฟังใครได้ เมื่อลุกลานเราก็ต้องลุกลาน ต้องตอบโต้ ไทยอดกลั้นมานาน รัฐบาลนี่อ่อนแอนะผมดูนะ รัฐบาลไทยนี่อ่อนแอ ถ้าคุณเข้มแข็งกว่านี้คือตัดสินใจเลย คุณจะมาสร้างผลประโยชน์ขึ้นมา ครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ผมมีที่ดินขายนะครับ มีที่ดินอยู่ 4-5 แปลงโดยเฉพาะแปลง3 ไร่ 2 งาน ติดกับถนนดำนะครับอยู่ห่างสายเอเชียประมาณ300 เมตร เหมาะสำหรับที่จะทำ เป็นบ้านหรือเป็น สวนเกษตรก็ได้ ระบบน้ำดีติดชายทุ่งเลยนะครับ ที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท เราจะขายอยู่3 ไร่นี่ก็ขาย 5,950,000 นะครับ ท่านที่สนใจติดต่อมานะ 0858071894 สำหรับแปลงนี้สามารถทำฮับ เป็นพื้นที่สีเขียวก็จริงแต่ทำพักสินค้า ลงเก็บโกดังเก็บสินค้า ได้นะครับ ขึ้นเหนือล่องกรุงเทพ ขึ้นเหนือถึง เชียงใหม่ลำปางอะไรเนี่ยมาพักตรงนี้วิ่งจากกรุงเทพมา200 กว่ากิโล ทำเป็นที่พัก พักสินค้าเขาเรียกว่าฮับสินค้าได้ นอกจากนั้นจะทำบ้านจัดสรรก็ได้นะครับ ตอนนี้ ต่างจังหวัดชัยนาทน้ำไม่ท่วมนะครับนะ กรุงเทพอยุธยาน้ำท่วม หนีน้ำท่วมขึ้นมาอยู่ชัยนาท <laughs> ครับ นอกจากนั้นผมมีบ้านอยู่2 หลังนะบ้าน2 หลังพร้อมที่1 ไร่ 3 งาน94 ตารางวานะ ติดสายเอเชียเลยนะกรุงเทพ เชียงใหม่สายเหนือเลยนะครับ อยู่ฝั่ง ถ้ามาจากนครสวรรค์จะอยู่ซ้ายมือถ้าอยากไปจากกรุงเทพจะอยู่ขวามือ ฝั่งถนนด้านโน้น เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือเป็นโฮมสเตย์ก็ได้ หรือท่านที่มีธุรกิจเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าว่า สมาชิกของคุณไม่เกิน20 คนนะคือ2 คันรถตู้พักสบายบ้าน2 หลัง แล้วก็มีศาลาสันทนาการด้วย มีศาลาที่พักริมน้ำ เจ้าของบ้านทำไว้อย่างดีเลยนะครับ อยากขาย อันนี้ขายอยู่ 6,500,000 ทั้งหมดเลยนะครับบ้าน2 หลังที่1 ไร่ 3 งาน94 ตารางวานะครับ โฉนด3 ใบนะครับ ติดกับสายเอเชียเลยนะผมลงไว้ใน YouTube ดูได้นะที่ ช่อง YouTube ของผมนะ พระเครื่องและอสังหานะแล้วก็ เนี่ยช่องที่ผม ช่องเกษตรแบบง่ายๆนะคุณและอสังหาก็ได้นะที่จะดูที่ ช่องก้าวไปกับโลกนะครับนะและอสังหา Pong นะครับ ก็เปิดดูได้นะ เพราะฉะนั้น นอกจากนั้นผมยังมีที่ในไร่นะครับ ที่ตำบลหัวหวาย อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์อีก20 ไร่3 งาน นั่นขายไม่แพงนะครับไร่ละแสน2 ล้านกว่าบาทนะครับนะก็ มี20 กว่าไร่ถนนรอบ3 ด้านเลยนะครับติดถนนเหมือนกันนะครับอยู่ในไร่ แล้วมีอีกแปลงนึงอีก20 ไร่นะครับนะ อยู่ที่ตำบลพุนกยุงนะครับนะ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์20 ไร่นะไร่ละแสนเหมือนกันนะครับ ก็ อยากซื้อติดต่อมา 085-807-1894 นะครับ แล้วมีบ้านอีก3 หลังพร้อมที่นะผมยังไม่ได้ลงไว้นะครับ และมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ ที่50 ตารางวาเป็นที่จัดสรรติดถนนดำนะครับ เส้นหนองโพมัด เส้นหนองโพ มโนรมนะครับ เป็นถนนสองเลนใหญ่นะครับ ไปไหว้หลวงพ่อเดิมได้สบายๆนะครับ ออกจากแยกเอเชีย แยกมโนรมนะครับ มาจากกรุงเทพอยุธยาสิงห์บุรี อ่างทองเนี่ย มาปั๊บเนี่ย เลี้ยวขวาเข้าแยก มโนรมเลี้ยวขวา ที่สายเอเชียจะไปเขาจะทำถนนวงแหวนอย่างนี้ ครับ เอากำลังไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งนะ กำลังไลฟ์สดอยู่ มีอะไรหรือเปล่า ได้ ถอดออกก็ได้ แล้วสันมาหรือเปล่า เอาคันของผมก็ได้นะเปิดดูได้ ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ ครับ ก็ ที่ในไร่ แล้วมีที่แปลงหนึ่งนะ50 ตารางวา50 ตารางวานะ ราคาถูกจะทำบ้าน ทำอาคารพาณิชย์ก็ได้นะครับเป็นแหล่งชุมชนนะครับนะ ก็ เป็นแหล่งชุมชนเลยนะครับนะ ทำอาคารพาณิชย์3 ชั้นได้เลยขายอยู่แค่ 450,000 ก็สนใจติดต่อมานะ ครับก็ฝากไว้ด้วย FC นะครับในวันนี้นะครับ มาบอกข่าวดีมีที่ดินขายอยากขาย <laughs> แล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆบ้านเมือง ก็ ต้อง ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามา พูดคุยนะครับนะ คอมเมนต์ได้นะ พอดีผมมี ก็คุยระยะสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะ เอาไว้โอกาสหน้าพบกันนะครับนะ ฝากบอกมีที่ดินอยากขาย สำหรับคลิปนี้ จะถือโอกาสลาท่านนะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ